เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ธุดงคสถานพิษณุโลก ได้จัดพิธีทอดผ้าป่ามหาสมบัติ สำหรับพิธีกรรมครั้งนี้ ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอ สุทธจิตโต เป็นประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรม โดยมีกัลยาณมิตรชนนิภา กัลยาณมิตรวิทวัส รงทองพร้อมครอบครัว เป็นประธานเอกในพิธีทอดผ้าป่า บรรยากาศภายในงานคณะสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่า และบริวารผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี พร้อมทั้งประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมหาปูชนียาจารย์ ก่อนที่จะนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส และกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา เมื่อถึงเวลาสว่าง คณะเจ้าภาพได้ถวายปัจจัยไทยธรรม และรับพรพระจากท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติค่ะ สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ ทุกท่านได้ชื่อว่าเป็นทายกทายิกา ผู้ให้การสนับสนุนพระพุทธศาสนา โดยอานิสงส์ผลบุญดังกล่าว ย่อมสมบูรณ์พร้อมในทุกด้าน ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติเป็นต้น อีกทั้งการประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมหาปูชนียาจารย์ ทำให้มีสายบุญเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกท่านที่ธุดงคสถานพิษณุโลกด้วยนะคะ สาธุค่ะ